สวัสดีจ้า พาเข้าสวนกล้วยอีกแล้ว ยายทิพย์คือเก่าคือเดิม พู้นยายทิพย์มาตัดเอาปีจ้ะ หัวปีนี่เด้อ ตัดลงมาจากเครือพู้นล่ะจ้ะ มันอยู่สูง ตัดยากยากพี่น้อง พู้นจ้ะ เข้ามาในสวนก็เลยมาเอาหัวปี ปีหัวใหญ่ๆ ต้นกล้วย นี่ หัวปีหัวใหญ่ๆ ทุกคนยายทิพย์มาโกยดิน ใส่เหง้ากล้วย มาโกยดินใส่ใส่ต้นกล้วย เดี๋ยวยายทิพย์จะให้ดู จ้ะ ดอกกล้วยดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ยังเป็นธรรมชาติอยู่เดะจ้ะพี่น้อง มีไส้เดือนอยู่ เนี่ย อยู่ในเนี่ย ในพื้นดินเนี่ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ มาเอาหัวปีจ้ะ นี่หัวปียายทิพย์ เห็นบ่ทุกคน พี่น้องมันเป็นธรรมชาติดีดินดีจ้ะ บ่มีสารเคมีบ่มี บ่มีสารเคมีบ่มียาฆ่าแมลง ดินยังเป็นปุ๋ย เป็นดินล้วน มีไส้เดือนจ้ะทุกคน พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง บางคนเพิ่นก็ย้านเด้อไส้เดือน พู้น มีไส้เดือนเด้อจ้า ขอโทษเด้อ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ใดสิย้านไส้เดือน แต่ยายทิพย์บ่ย้านเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าปลิงยายทิพย์ย้านอยู่กับงู แต่ไส้เดือนยายทิพย์บ่ย้าน เพราะว่าเพิ่นกระโดดบ่เป็น ถ้างูน่ะมันรวย มันเลื้อยนั่นไส้เดือนน่ะ อยู่ในดินยังเป็นดินดีๆอยู่จ้ะ มีไส้เดือนน่ะ น่ะ ไส้เดือนมันก็อยู่ของเพิ่นนั่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มุดดินหนี แต่ว่ายายทิพย์บ่ได้จับจ้ะ เห็นบ่ทุกคน ดินดี ถมเพิ่นไว้ก่อนให้เพิ่นพรวนดินให้ บางคนเพิ่นก็ย้านเนาะจ้ะไส้เดือน แต่ว่าปลิงกับงูน่ะมันกัดเรายายทิพย์ย้านอยู่ มาเอาหัวปีจ้ะ เอาหัวปี หัวปีอยู่ในนี่แหละพี่น้อง มันสุด เครือหนึ่งยายทิพย์ก็เลยต่อยลงมา ก็เลยโกยดิน โกยดินใส่ต้นกล้วย ต้นกล้วยมันสิโค่นฝนตกใส่มัน ก็เลยเห็นไส้เดือนหลายหลาย ก็เลยว่าโอ้ยดินมันดีอยู่ตั่วนี่พะนะ ถ้ามีปุ๋ยมีสารเคมีบ่มีไส้เดือนเดะพี่น้อง นี่มีหมดพู้นไปทางพู้นก็มีจ้ะ ต้นกล้วยก็หนักเครือย้านล้มอยู่พี่น้อง โอ้ยหัวปีจ้าเอาไปหมกใส่ไก่แหน่ หัวใหญ่ใหญ่ ปีกล้วยจ้า ปีใหญ่ๆ ไปแกงใส่ปลาก็ได้เด้อพี่น้อง แกงใส่ไก่ ต้มยำหัวปีก็อร่อยค่ะ ต้มยำหัวปีก็อร่อยเด้อ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติ ฝนตกใส่กล้วยก็เลยงามจ้ะ แมวน้อยก็หนีไปหลบอยู่ทางใดหมดบุ พู้นพี่น้องว่าแต่ไปหลบอยู่ไส เจ้านวลเพิ่นมานอนอยู่หั้นนวลออกมาทำไมมาจากไหน เจ้านวลออกมาหาเล็มกินเศษอาหาร ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปเอาข้าวมาให้ลูก เจ้านวลเขาเห็นยายทิพย์มาในสวนเขาวิ่งออกมา เดี๋ยวยายทิพย์จะไปเอาข้าวมาให้เขาก่อนจ้ะ แม่ไปเอาข้าวมาให้นะจ๊ะ นี่ แม่มาเอาหัวปี ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย